สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมากินใบมะม่วงหาวมะนาวโหเพื่อชีวิตที่ดีกว่าครับเนื่องจากการกินผลของมันนั้นก็ได้กินจนแทบหมดต้นแล้วครับตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเหลือให้กินก็จะต้องหันมากินใบแทนใบนั้นมีสรรพคุณอย่างไร 1. ช่วยรักษาอาการโรคล,ลมชักสอง รักษาโรคเบาหวานช่วยลดระดับน้ําตาลในเลือดได้ 3. ช่วยทำให้ร่างกายสดชื่นกระปี้กระเป๋า 4. ช่วยให้รับประทานอาหารได้ง่ายก็คือเจริญอาหารนั่นเองคือกินอาหารได้อร่อย 5. ทําทำให้การนอนหลับได้ลึกยิ่งขึ้นนอนหลับสนิทขึ้น และยังมีประโยชน์อีกมากมายซึ่งจะต้องรอการพิสูจน์ทั้งหมดที่ผมพูดไปนั้นผมจะทำการออกมาเป็นตอนๆหลังจากนี้อีกหนึ่งเดือนผมก็จะมาบอกผลการกินว่ากินแล้วาสามารถรักษาโรคอะไรได้ผลที่ชัดเจนบ้างครับส่วนการกินจะทดลองอย่างไรผมก็จะต้องเลิกกิน สมุนไพรทุกตัวนะครับเพื่อมากินใบมะม่วงหาวมนาโหเพียงอย่างเดียวเพราะถ้าเรากินสมุนไพรหลายๆตัวรวมกันเราจะไม่รู้ว่ากินใบมะม่วงหาวมนาโหแล้วมีผลอย่างไรอย่างชัดเจนได้ดังนั้นจะต้องหยุดสมุนไพรตัวอื่นให้หมดผมก็จะหันมากินเฉพาะใบมะม่วงหาวมนาโ h เพียงอย่างเดียวแล้วในเดือนหน้าผมก็จะมาบอกว่ามันรักษาโรคอะไรได้ชัดเจนบ้าง จะทําเป็นตอนๆในเดือนถัดไปครับและการกินสมุนไพรเพื่อการทดลองนั้นเมื่อกินครบ3มเดือนควรตรวจร่างกายประจําปีหนึ่งครั้งหรือ6กเดือนหรืออย่างน้อยๆจะต้องมีการตรวจร่างกายประจาปีปีละครั้งเป็นอย่างน้อยเพื่อติดตามผลการกินสมุนไพรด้วยครับส่วนจะรู้ว่ามันจะดีหรือไม่ดีต่อร่างกายนั้น เราจะต้องหาวิธีกินมันเข้าไปให้ได้แบบง่ายๆก่อนครับเพราะว่าถ้ากินแบบยุ่งยากก็จะกินได้ไม่กี่วันก็จะเลิกกินไปเพราะความที่เกียจครับดังนั้นเราจะต้องหาวิธีที่กินได้ง่ายที่สุดสะดวกที่สุดและมีประโยชน์สูงสุดก่อนอื่นนะครับใบนี่สังเกตว่ามันจะหนาๆ แข็งนะครับาการกินจะกินอย่างไรสําหรับคนไม่มีฟันนะครับก็ให้กินอย่างนี้ครับเพื่อเราเด็ดใบนะครับส่วนไหนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นที่ยอดนะครับที่ยอดนี่เป็นใบเล็กๆก็แนะนําให้กินตรงที่มันเป็นใบไ,ไม่ต้องยอดนะครับยอดมันเป็นใบเล็กบางทีมันก็เป็นใบสีม่วงให้เอากินเฉพาะใบเขียวมันจะได้ผลที่แรงดีครับ ตรงมาอย่างนี้นะครับได้ตรงมานะครับจะเห็นว่ามียางนะครับเห็นว่ามียางนะครับเนี่ยยางเอาขาวอันนี้ไม่ต้องไปล้างทิ้งนะครับยางเอาขาวนี่ไม่ต้องไปล้างทิ้งนะครับให้กินทั้งยางมาเลยนะครับเพราะยางนี่ก็มีประโยชน์เมื่อมันเข้าไปที่ลำไส้ของเรามันก็จะช่วยกำจัดไอสิ่งแปลกปลอมในลำไส้นะครับ แล้วก็ช่วยขจัดสิ่งแปลกปลอมในร่างกายให้หมดไปซึ่งก็ดีนะครับไม่ควรล้างทิ้งสำหรับคนไม่มีฟันกินย่างไรนะครับกินง่ายๆครับก็เคียงฉีกนะครับฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆฉีกอย่างนี้นะครับฉีกเป็นชิ้นเล็กๆมันจะก,กรอบๆนะครับมันจะก,กรอบเพราะฉะนั้นเวลาฉีกง่ายมากครับมันไม่เหนียว ฉีกอย่างนี้นะครับฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเนี่ยฮะฉีกเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นครับแล้วก็กินแต่บางคนไม่มีฟันก็ฉีกให้เล็กๆที่สุดนะฮะ ซึ่งนั่นก็เข้าปากแล้วก็ถ้าเราฉีกละเอียดมากก็ไม่ต้องเคี้ยวเลยก็สามารถหรือเคี้ยวนิดหน่อยหรือไม่ต้องเคี้ยวถ้าฉีกเล็กๆมากๆเป็นปนๆเลยก็สามารถกินก็ไปได้อย่างง่ายดายครับ้านนี่ก็กินได้ครับยางก็กินได้ครับนะยางนี่ของดีที่สุดเลยอย่าทิ้งเวลากินแนะนําให้ไปล้างก่อนครับอันนี้วันนี้วันนี้กินโชวนะจะไม่ล้างนะครับ ว่าเมื่วานฝนตกนะมันสาดอยู่แล้วแต่แนะนําให้ล้างดีกว่าครับล้างเสร็จแล้วก็ค่อยกินแต่คนมีฟันก็จะกินได้ง่ายกว่านั้นนี่คนระับเด็ดออกมานะจะมียางมียางด้วยก็กินเข้าไปอย่างนี้เลย รสชาติก็เหมือนกินฝรั่งฝรั่งดิบครับเพียงแต่ว่ามันจะมีรสขมคืว่าจะมันจะมีรสขมเล็กน้อยนะครับใครที่เคยกินใบยะนางแดงรสชาติเดียวกันครับจ่ใบยะนางแดงจะออกหวานส่วนอันนี้จะออกขม ส่วนการกินนั้นก็กินส่วนตัวผมที่จะทดลองนะครับก็จะกินตั้งใจว่าจะกินในการทดลองนี้มื้อเท้าสิบใบแล้วก่อนนอนหมก็จะกินสิบใบครับรวมเป็นมือ้อรวมเป็นวันละยี่สิบใบส่วนการกินนั้นก็ในอนาคตอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ แต่ตอนนี้ผมตั้งใจกินอย่างนี้ไปก่อนคือตอนเช้า1ิบใบก่อนนอน10บใบรวมเป็นวันละ20บใบส่วนท่านอื่นจะกินอย่างไรนั้นก็สร้างสูตรเอาเองนะครับแน่นอนที่สุดครับหลังจากกินไปแล้ว3มเดือน6เดือนหรือ1ปีจะต้องมีการตรวจเลือดประจำปีหนึ่งครั้งเพื่อเช็คร่างกายทั้งหมดนะครับเพื่อติดตามผลว่ากินแล้วมันดีผลตรวจเลือดดีขึ้นไหมครับนะครับอย่าลืมครับ ไม่ดิ้นมาอธิบายเลยครับนะครับสองใบแล้วนักกินฮะสามสี่ห้าอ่าก็เลือกใบนะครับหกเจ็ดแปดเก้าสิบมาแล้วสิบใบ ทีผมกินไปได้สองใบนะะรวมไปแล้สิบใบนะครับตัวนี้ก่อนกินให้ล้างก่อนนะครับส่วนยางนี่ก็พยายามอย่าไปล้างมันนะครับให้หลงเหลือไว้บ้างเพราะมันมีประโยชน์นะครับยางช่วยกำจัดสิ่งที่ไม่ใช่เนื้อเยื่อของเราออกไปนะครับเพื่อป้องกันมะเร็งได้อย่างดีครับมันจะเอามันออกไปจากลำไส,ส้ซึ่งยางตัวนี้ ว่ามีประโยชน์แล้วก็จะช่วยขจัดสิ่งแปลกปลอมในร่างกายของเราได้ด้วยครับผมจะกินเลยสิบใบลยครับใส่ปากในครั้งเดียวในครั้งเดียวเลยก็ได้ครับถ้าคนม,มีฟันมันบอกว่าเร็วสะดวกนะครับ ชาติเหมือนฝรั่งเป๊ะเหมือนกินฝรั่งดิบอร่อยครับแต่ขมขมไม่มากขมเล็กน้อยรสชาติเดียวกับใบย่านางแดงใบย่านางแดงก็รสชาติเหมือนฝรั่งแต่ออกหวานส่วนนี้ใบม่มงว่างหาวมานาโห o รสชาติเหมือนฝรั่งดิบออกไปทางขม ถ้าใครกินชอบกินฝรั่งอยู่แล้วตัวนี้ตอบโจทย์กินได้เลยอร่อยมากส่วนสัรพคุณการกินนั้นผมได้พูดไปแล้วข้างต้น อีกหนึ่งเดือนผมจะบอกว่าหลังจากกินไปแล้วหนึ่งเดือนรักษาอะไรได้บ้างเห็นผลชัดเจนตัวไหนผมก็จะออกเป็นปตอนตอนถัดๆกันไปนะครับตอนนี้ผมได้หยุดการกินสมุนไพรทุกตัวโดวยมุ่งเน้นกินใบมะม่วงอาวมะนาโหที่มีผลแดงๆนะครับ นี่ก็คือใบแม่เอ่มอมะม่วงหามะนาวโหที่มีผลแดงนะครับที่ผมกินนะครับอันนี้มะม่วงหามะนาวโหนี่ก็ภรรยาผมรับประทานผลนะครับกินผลวันละสิบผลสามารถลดระดับน้ําตาลในเลือดได้จริงและก็กินจนหมดต้นเลยครับตอนนี้ไม่มีอะไรกินก็ต้องหันมากินใบแทนดังนั้นอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าเจอกัน ว่าผลประวัตของภรรยาผมจะเป็นอย่างไรส่วนผลตอนนี้ก็กินจนเกลี้ยงต้นเหลือแค่มีกี่ลูกอันนี้ผมไม่ได้กินเลยภรรยาผมกินจนเรียบเพราะว่าแกเป็นประวานแกกินบระวานแล้วแกกินผลได้วันประมาณ10เม็ด10ผลระดับน้ำตาลในเลือดอยู่ที่107 มีการควบคุมอาหารด้วยนะครับไม่ใช่ว่ากินหวานแล้วจะลดได้จะต้องมีการควบคุมอาหารไม่กินหวานมากนักกินอาหารที่พอสมควรแล้วก็กินผลวาลสิมเมตรสามารถควบคุมระดับน้ำตาลให้อยู่ที่1 0 7ได้ถ้าไม่กินระยะผมจะโดยกินอาหารแบบเดียวกันทุกวันเวลาตรวจเลือดอผลของเลือดนั้นจะอยู่ที่ร30บ ถึงร5อยหิบเลยทีเดียวแต่หลังจากกินผลมะม่วงหามานาโโหโดยกินอาหารชนิดเดียวกันแล้วมากินผลมะม่วงหามานาโโหสีแดงนี้กินวันละสิบผลและได้ทำการตรวจและได้ทำการตรวจเลือดปรากฏว่าอยู่ลดจากระดับร้อยห้าสิบลงมาเหลือประมาณหนึ่งร้อยสิบ ถึง120ครับก็คือลดได้ประมาณ30 30แต้มครับแต่ต้องกินอาหารชนิดเดียวกันด้วยนะครับก็คือต้องควบคุมอาหารให้เหมือนเหมือนกันรู้ได้อย่างไรว่าเลือดอยู่ระดับนี้เพราะว่าภรรยาผมเขาใช้เครื่องเจาะเลือดตรวจเลือดทุกอาทิตย์ครับไม่ใช่ว่าไป,ไปหาหมอทีแล้วอดอาหารไปแล้วตรวจ,แล,วรวจแล้วต่ำแล้วดีใจงไ,งไม่ใช่คือกินปกติแล้วก็ตรวจทุกอาทิตย์ ของเขาเองผลเลือดก,ก็จะได้ออกมาประมาณหนึ่งร้อยสิบนะครับหลังจากกินผลนี้สิบใบสิบสิบผลสิบผลส0ผลนะครับแล้วก็ตัวเลือดมาเป็นระยะระยะระยะ,ะ,ยะหลายเดือนที่ผ่านมาก็ปรากฏว่าระดับน้ำตาลในเลือดนั้นลดได้ประมาณสามสิบแต้มครับส่วนตัวนี้มันหมดแล้วเหลือไม่กี่เม็ดตอนนี้ภรรยาผมก็หันมาก,กินใบ เหมือนกับผมเลยครับทดลองกินกันตั้งแต่วันที่4นะครับ4เดือนกรกฎาคมพศ2560ก็คือ,อ,อ3วันที่แล้วท่านทดลองกินกันแล้วนะครับผมกินมา3วันก่อนขึ้นคลิปวิดีโอนะครับแล้วเดี๋ยวผลได้ประการใดก็จะมารายงานให้ท่านทราบเป็นระยะระยะนะครับ สำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ